สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะนุชก็จะมาอัปเดตนะคะ อ่า เมล็ดโชคเก้าชั้นนะคะ ที่นุชได้ทำการเพาะไว้นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น แม่ด่างชมพูพ่อสยามไดมอนด์นะคะ ที่นุช เพาะไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ อ่า ก็คือ เมล็ดค่อนข้างที่จะงอกดีนะคะ ค่อนข้างที่จะงอกดี ก็ ขึ้นเป็น อ่ะ ต้นมาหลาย หลายต้นแล้วนะคะ อ่ะ ก็ขึ้นมาเยอะเลย อ่ะ เดี๋ยวนุชให้ดูนะคะ ถ้าหากว่าเจอแบบนี้นะคะ อ่ะ คือ ที่เขาเป็นขาวๆอยู่บริเวณด้านข้างเมล็ดนะคะ อันนั้นคือเขา อ่า เป็นรากนะคะ เป็นรากที่กำลัง ที่กำลังงอกนะคะ ลูกค้า อย่าไปเขี่ยนะคะ ห้าม ห้ามทำการเขี่ย ห้ามทำการ อ่ะ แตะต้องเขานะคะ ปล่อยให้เขางอกแบบธรรมชาติไปเลยนะคะ อ่ะ บางต้นก็ ขาวๆนะคะ ขาวๆก็อาจจะเผือกนะคะ บางคนก็เลี้ยงเผือก ได้นะคะ บางคนก็เลี้ยงไม่ได้นะคะ อ่า อันนี้ก็กำลัง กำลังขึ้นค่ะ อ่า นี่ก็ขึ้น ขึ้นมาขาวเลย อ่ะ กล้องนุชอาจจะขาวหน่อยนะคะ อ่า อันนี้ก็ เขียว จริงๆคือเขียวนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเผือก เล็กๆค่ะ เล็กๆ อ่า ต้นนี้ก็เผือกค่ะ เผือก อ่ะ อันนี้ อ่า อันนี้ก็กำลังมา อันนี้ก็กำลังมานะคะ อ่ะ อาจจะไม่ค่อยเห็น เห็นไม่ชัดเท่าไหร่ อันนี้ก็เขียวนะคะ อ่า ก็คือสรุปก็คือ อัตราการ งอกนะคะ ถ้าทำแบบนี้นะคะ ก็คือใส่หนึ่งเมล็ด ต่อหนึ่งกระถางนะคะ ก็คืออัตราการงอกก็คือ งอกดีนะคะ งอกดีมากเลย วันที่ ยี่สิบสี่ ที่นุชเพาะ อ่า ก็ใช้เวลาอยู่ที่ ประมาณ สิบสี่ วันนะคะ อ่ะ สิบสี่ วัน โตมา ก็ได้ระดับ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ไซส์นี้นะคะ ก็คือได้มาที่หนึ่งใบแล้วนะคะ อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า ต้นแม่เป็นลูกผสมทับทิมนะคะ ส่วนต้นพ่อก็จะเป็นลูกไม้ด่างสีสวยนะคะ อันนี้นะคะ นุชก็จะเพาะช้ากว่า สอง สองวันนะคะ คือนุชเพาะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบหก กุมภา อ่ะ เขาก็ อ่า เมล็ดก็คืองอกแล้วนะคะ เมล็ดก็เริ่ม อ่า งอกออกมาแล้วนะคะ อ่า ก็ประมาณนี้ อืม อันนี้ก็จะงอกงอกช้ากว่านะคะ อันนี้อันนี้ยังไม่ยังไม่แทงใบนะคะ ใบยังไม่แทงขึ้นมานะคะ ใบยังไม่แทงขึ้นมา อ่าอาจจะมีบาง บางหลุมนะคะที่นุชก็ใส่ลงไปลึกอยู่ก็เลยค่อนข้างที่จะงอกมาช้าหน่อยนะคะ อ่ะนุชถึงบอกลูกค้าว่าไม่ต้องใส่ลงไปลึกเท่าไหร่นะคะ อ่าน้ำก็เช้าเย็นค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ส่วนอันนี้นุชนุชลงช้ากว่าอยู่นะคะอันนี้นุชลงช้ากว่า อันนี้นุชก็จะเพาะแบบ อ่า หว่านลงเลยนะคะหว่านลงเลย อันนี้ก็คือ ก็จะงอกช้าเลยนะคะงอกช้าเลย อ่างอกช้าเลยนะคะ อันนี้ช้าจริงๆค่ะช้ามากเลยนะคะ ช้ามากเลยอันนี้เพิ่งจะขึ้นค่ะ เพิ่งจะขึ้นมานิดเดียวเองนะคะ ถ้าทำแบบนี้นะคะ แต่ช่วงแรกๆที่นุชทำนะคะก็คือ เขาก็ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองสาม วันก็น่าน่าจะน่าจะงอกแบบนี้แล้วนะคะแต่รอบนี้รู้สึกว่า ก็ช้าอยู่นะคะ อ่ะเพิ่งจะมาเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าเจอขาวๆแบบนี้นะคะลูกค้า ไม่ต้องไปเขี่ยนะคะเพราะว่าที่เป็นขาวๆคือไม่ใช่เชื้อรานะคะ เขาเป็นราก รากฝอยเล็กนะคะที่ อ่ากำลังโผล่มานะคะ อ่ะถ้าทำแบบนี้นะคะถ้าหว่าน ลงมาลงในตะกร้าแบบนี้หลายๆต้นนะคะก็ต้องรอให้เขา อ่าโตแข็งแรง ในระดับหนึ่งนะคะถึงจะนำไปแยกใส่ หนึ่งต้นต่อหนึ่งกระถางนะคะ อ่า แต่ถ้าทำแบบนี้เลยก็ ปล่อยไปได้เลยนะคะ ปล่อยไปได้เลย อ่า แบบนี้เราก็ไม่ต้องมาทำการคัดแยกบ่อยนะคะแบบนี้เราก็ หนึ่งต้นต่อหนึ่งกระถางไปได้อ่าสบายมากอ่าคาดว่า ต้นนี้นะคะน่าจะมาสวย ต้นนี้น่าจะเป็นหัวไม้ค่ะ น่าจะเป็นหัวไม้แน่นอนต้นนี้ อ่า พ่อเขาเป็นสยามไดมอนด์นะคะ แม่เป็นด่างชมพูพ่อเป็นสยามไดมอนด์ต้นนี้น่าจะเป็นหัวไม้น่าจะมาสวยค่ะ มองดูแล้วน่าจะมาสวยเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็น่าจะ น่าจะโอเคน่าจะมาสวยเหมือนกันค่ะ อ่าเดี๋ยวลุ้นต่อไปค่ะเพราะว่าเพิ่ง ยังเล็กอยู่เลยนะคะยังเล็กอยู่เลย ยังยังมองไม่ออกเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวถ้าหนึ่งใบมาแบบนี้นะคะ อ่ะก็จะโอเคหน่อยอันนี้ก็น่าจะอันนี้ก็คงจะเข้าเขียว อันนี้ก็จะต้องลุ้นด่างกันต่อไปนะคะลุ้นด่างกันต่อไป ค่ะ เพาะเมล็ดเพาะไม่ยากนะคะ เพาะง่ายๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าล็อตหน้านะคะ ถ้ามีเมล็ดมาอีกนะคะ มีพ่อแม่สวยๆมาอีกนะคะ เดี๋ยวนุชจะนำมาแบ่งปันให้อีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ